สถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ผลกระทบจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่เกษตรพื้นที่เศรษฐกิจสถานที่ต่างๆรวมถึงวัดและศาสนสถานของแต่ละศาสนาโดยเฉพาะวัดนับเป็นหนึ่งสถานที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเนื่องจากวัดส่วนใหญ่จะอยู่ในย่านพักอาศัยของประชาชนทำให้เราได้พบเห็นภาพการช่วยเหลือของพระภิกษุสามเณรช่วยกันพายเรือนำสิ่งของทั้งข้าวสารอาหารแห้งออกไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแม้ว่าวัดหลายแห่งจะประสบภัยก็ตามขณะที่วัดบางส่วนที่ไม่ถูกน้ำท่วมยังถูกใช้เป็นสถานที่พักอาศัยของชาวบ้านพร้อมเปิดเป็นโรงทานปรุงอาหารสุกใหม่นำไปแจกจ่ายแก่ผู้เดือดร้อนดังเช่นวัดในพื้นที่จังหวัดลพบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ล่าสุดมีพื้นที่วิกฤตถูกน้ำท่วมหนักแล้วถึง สิบเอ็ด อำเภอโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้มีบทบาทช่วยเหลือร่วมกับภาคส่วนต่างๆพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเล่าว่าคณะสงฆ์ได้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาในพื้นที่ประสานงานกับจังหวัดจัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและลงพื้นที่แจกถุงยางชีพช่วยเหลือพื้นที่วิกฤตเช่นที่อำเภอชัยบาดาลอำเภอบ้านหมี่โดยเฉพาะที่อำเภอบ้านหมี่น้ำท่วมหนักถึงเก้าตำบลต้องใช้เรือไปแจกสิ่งของ
จัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลืออุทกภัย โดยทางเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยก็ประสานกับทางผู้ว่าการจังหวัด เราก็จะลงไปแจกถุงยางชีพช่วยเหลือในอย่างเช่นอำเภอบ้านหมี่ตอนนี้ที่หนักมีอยู่ถึงเก้าตำบล แล้วก็รับน้ำแล้วก็ต้องใช้เรือเข้าไป ในส่วนที่สองก็คือให้วัดที่มีความพร้อมเนี่ยเป็นจุดพักคอย เพราะตอนนี้หลายจุดประชาชนไม่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนไม่ได้ก็ต้องมาอาศัยที่ศาลาวัด แล้วก็ให้ปรุงอาหารเลี้ยงดูญาติโยมด้วย
ขณะที่ศาสนสถานอีกสี่ศาสนาทั้งคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูและซิกมีกรมการศาสนาประสานงานโดยนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าได้ร่วมกับทั้งสี่องค์กรลงพื้นที่นำถุงยางชีพไปช่วยเหลือศาสนิกชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนรวมทั้งยังจัดเตรียมงบประมาณสำหรับบูรณะซ่อมแซมศาสนสถานหลังน้ำลดจากความร่วมมือของวัดและองค์กรทั้งห้าศาสนาที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทของวัดและศาสนสถานที่ไม่เพียงเป็นที่พึ่งทางใจแต่ยังเป็นที่พึ่งในยามเกิดภัยต่างๆที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายเพื่อให้ทุกคนผ่านพ้นสถานการณ์อุทกภัยนี้ไปให้ได้มาลิชโยรายงาน